วันนี้ผมจะมาถอนเงินนะครับจำนวน 1,620 เนี่ยนะครับเป็นเงินจริงนะครับเป็นเงินบาทจริงนะครับสามารถถอนได้จริงนะครับคนดูเพียงแค่ผมเล่นไม่กี่วันครับคนดูผมเล่นไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับผมสามารถมีเงิน 1,000 กว่าบาทเลยนะครับคนดูและผมจะมาลงทุนหรือว่ามาซื้อรถเพิ่มอีกนะครับคนดูนะครับมันจะได้ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเรายิ่งซื้อรถเยอะเท่าไหร่นะครับรายได้ของเรายิ่งจะเพิ่มขึ้นแต่ละวันแต่ละวันนะครับเว็บนี้เป็นเว็บที่ชื่อว่า Earning Car นะครับคนดูนะใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ตรงใต้ description นะครับหรือว่าอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้นะครับคนดูโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF นะครับก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคนดูนะก็วันนี้เรามาอยู่ในเว็บลงทุนของเราอีกแล้วครับคนดูนะครับก็เป็นเว็บตัวนี้เลยนะครับ Earning Car นะครับเป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดนะครับและผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมเพิ่งมาเจอนะครับ เป็นเว็บตัวนี้เลยนะครับเว็บนี้สามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีและนักลงทุนนะครับสายฟรีก็เล่นได้สายลงทุนก็เล่นได้นะครับคนดูนะครับและผมบอกไว้ก่อนนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับคนดูนะครับแต่ว่าเว็บนี้น่าจะมั่นคงอยู่คนดูเพราะว่าผมก็เล่นนะครับผมก็ลงทุนอยู่นะครับส่วนใครที่อยากลงทุนเหมือนกันกับผมนะครับก็สามารถมาเล่นได้มาลงทุนได้นะครับคนดูนะและวันนี้นะครับเว็บมีการอัปเดตใหม่อีกแล้วคนดูนะเห็นปะมีการอัปเดตใหม่นะครับอยู่ตรงหน้าหลักนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยหน้าหลักจะไม่ใช่แบบนี้นะครับคนดูแล้วก็ใครที่เล่นครั้งแรกใครที่สมัครครั้งแรกนะครับก็ยังสามารถรับเงินแบบฟรีๆ75 บาทเหมือนเดิมนะคนดูนะมันจะมีบอทให้หรือว่ามีรถคันฟรีให้คนดูนะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็กดลิงก์ได้ด้านล่างคลิปนะครับโอเคครับวันนี้นะครับเราเข้ามาในหน้าเว็บนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็กดตรงเบิกรับไปเลยนะครับเพื่อรับรายได้ที่เราลงทุนเมื่อวานนี้นะครับคนดูนะครับเราก็เข้ามาเบิกรับเลยนะครับคันแรกของผมนะครับก็รับไป6บาทแล้วก็คัน2ก็รับไปอีก9บาทนะครับก็รวมๆก็10กว่าบาทนะครับคนดูนะครับแต่ว่าเราจะมาสอนถอนครับคนดูนะครับถอนก็คือ 1,000 กว่าบาทที่เราได้มานะคนดูนะผมจะทำการถอนแล้วก็ลงทุนนะครับผมจะไม่ถอนไม่หมดนะ 1,000 กว่าบาทเนี่ยผมจะถอนสัก500พอนะครับเพื่อเอาไว้อีก 1,000 แล้วก็เราจะไปซื้อรถราคา900กว่าบาทไงคนดูนะครับวิธีการถอนก็ง่ายๆเลยครับคนดูกดเข้าไปตรงถอนเงินนะครับคนดูพอกดเข้ามาตรงถอนเงินนะครับมันก็จะให้ใส่จำนวนเงินที่เราจะถอนนะครับผมจะถอน500บาทนะครับคนดู500บาทก็ฟรี 9% นะครับก็หัก45บาทนะครับก็คือจำนวนที่ถอน500บาทเนี่ยก็ หัก 9% ครับค่าคอมมิชชั่น 9% ก็จะหัก45บาทเราก็จะเหลือ455บาทนะครับเราถอน500เนี่ยนะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ให้ใส่ชื่อของเรานะครับชื่อของเราก็ผมจะใส่ชื่อตัวเองครับเป็นสุริยาแล้วก็อีเมลติดต่อครับอีเมลก็จะเป็นสุริยา อีเมลนี้สามารถติดต่องานผมได้นะคนดูนะใครที่อยากทักมาติดต่องานนะครับก็สามารถทักอีเมลตัวนี้ได้เลยนะครับก็สุริยาศรีดาวงศ์1099@gmail.com นะครับคนดูนะแล้วก็ บัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารนี่ก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารก็เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารของผมนะครับ แล้วก็ป้อนชื่อธนาคารนะครับ ผมก็จะเรียกกสิกรแบงค์นะครับ แล้วก็กดถอนเงินไปเลยครับคนดู พอกดเข้ามาตรงถอนเงินไปเลยนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนหนึ่งอีกนะครับ จะเป็นขั้นตอนตอนนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเงินของคุณ โปรดตรวจสอบว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีหรือไม่นะครับ ก็รหัสยืนยันจะถูกส่งไปเบอร์ที่เราสมัคร เบอร์ที่เรายืนยันบัญชีของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็กดตรง get นะครับ เพื่อขอรับ OTP นะครับ มันก็จะส่งมาให้ทางเบอร์ของเรา พอส่งมาทางเบอร์ของเรานะครับ เราก็จะเอารหัส OTP ที่เขาส่งมามาใส่ตรงนี้นะครับคุณดูนะ เดี๋ยวผมจะทำการกดตรง get ไปเลยนะครับ เพื่อขอรหัส OTP นะครับ พอเรากดไปปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการส่งรหัสมาทางเบอร์ของเราเลยนะครับคนดูนะครับ ก็คือรหัสของผมที่เขาส่งมาก็คือจะเป็นรหัสตัวนี้เลยครับคนดูนะครับ695846 นะครับ แล้วก็ผมก็กดยืนยันไปเลยนะครับ การถอนเงินสำเร็จหลังจากการถอนสำเร็จถึงบัญชีภายใน 3 วันทำการเวลาที่กำหนดขึ้นอยู่กับธนาคารนะครับคนดูนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะคนดูนะ มันไม่ถึง 3 วันหรอกครับ เรากดถอนตอนนี้นะครับ เวลาที่ผมถอนนะครับก็คือ 13:10 น.นะครับคนดู มันจะเข้าภายใน 10 หา 20 นาทีเลยนะครับคนดูนะครับ เพราะว่าผมกดถอนผมครั้งแรกไงผมก็งงเฮ้ยมันถอนนานขนาดนั้นเลยเหรอ 3 วันเลยเหรอ ทีนี้ผมก็นั่งรอแป๊บเดียวนะครับ 10 หา 20 นาทีนะครับ มันก็มีเงินเด้งเข้าในบัญชีของผมเลยครับ เนี่ยผมมีการยืนยันให้ดูเลยนะครับคนดูนะ ก็คือตัวนี้เลย ตังเข้ามา 455 บาทนะครับคนดู โอเคนะครับ พอเราถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคนดูนะครับ มันก็จะหักของเราเลยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะหักเลยนะครับ เราถอน 500 มันก็จะหักไปเลย 500 นะครับ เหลือ 1,136 บาทนะครับ แล้วก็ประวัติการถอนข้อมูลการถอนก็มีนะคนดูนะ มันก็จะบอกวันเวลาการถอนนะครับ 500 บาทนะครับ ผมเพิ่งถอนครั้งแรกไง มันก็จะมีครั้งแรกเลยนะครับคนดู โอเคครับ หลังจากที่เราถอนไปแล้วนะครับ เรามาลงทุนกันต่อดีกว่านะครับคนดู เรามาซื้อรถเราเพิ่มดีกว่านะครับ ตอนนี้ตังผมมีอยู่ 1,000 กว่าบาทนะครับ ผมจะมาซื้อรถราคา 978 บาทนะครับ ตัวนี้รายได้ต่อวันจะได้วันละ 48 บาทเลยนะคนดู ส่วนรายได้ต่อเดือนจะได้ 1,467 บาทเลยนะครับ คุณแน่ใจหรือว่าต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้กดยืนยันไปแล้วครับคนดู การซื้อสำเร็จรีบกดรับกำไรทันทีนะครับ แล้วก็กดรับรายได้เลยนะครับ พอกดรับรายได้ปุ๊บนะครับ มันก็จะมี สินค้าที่เราซื้อไว้นะครับคนดูนะครับ ก็จะมีรถ 3 คันที่เราซื้อไว้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีคันสีดำคันสีฟ้านะครับ แล้วก็คันสีขาว ตอนนี้ผมยังมี 3 คันอยู่คนดูนะครับ แล้วก็ เงินนะครับของเราก็จะหักเลยนะ ถ้าเราซื้อไปแล้วนะครับ มันก็จะตัดยอดของเราหักของเราไปเลยนะครับคนดู แล้วเราสามารถซื้อกันหลาย ๆ คันได้ด้วยนะครับคนดู พอเราซื้อรถมาแล้วนะครับคนดู เราอยากดูว่ารถของเรามีกี่คันนะครับ เราก็กดเข้าไปตรงเบิกรับ หรือว่ารายได้ที่รอรับตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นสินค้าที่เราซื้อไว้นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ3คันนะครับ ก็มันก็จะเด้งเงินขึ้นทุกๆนาทีเลยนะคนดูนะครับ เราสามารถกดเบิกรับเลยนะครับ ถ้ายอดของเรา เราก็สามารถถอนได้ตลอดเวลาด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เราซื้อคันนี้มานะครับ เราต้องรอ 1 เดือนเราถึงจะถอนได้ไม่ใช่ครับ เราแค่ กดเบิกรับเงินที่มันผลิตหรือว่ามันขุดตรงนี้นะครับ พอยอดของเราครบ 115 บาทนะครับ ขั้นต่ำแล้วก็สามารถถอนได้ครับคนดู ก็มันดีจริงนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่รู้วิธีการสมัครนะครับ ก็ผมจะมีลิงก์คลิปการสมัครนะครับ สอนสมัครให้อยู่ตรงใต้ description ด้วยนะคนดูนะ ใครที่อยากสมัครก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ หรือว่าไปดูวิธีการสมัครตรงใต้ description คลิปที่ผมปักลิงก์ไว้นะคนดูนะ โอเคครับคนดูนะครับ เว็บนี้มันก็ดีจริงนะครับ ก็น่าจะมั่นคงด้วยแหละนะครับ ดูจากสถานการณ์ที่ผมเล่น หรือว่าดูประวัติการถอนนะครับ มันสามารถถอนเร็วมากนะครับ 10แค่10หา20 นาทีก็สามารถถอนเข้าบัญชีเราได้ และเวลาการเติมก็เติมเข้าเร็วมาก และเวลาที่เราซื้อรถไป ขุดหรือว่าให้มันทำงานนะครับ เราก็สามารถกดรับเงินได้ตลอดเวลาเลยนะครับคนดูนะครับ นาทีต่อนาทีสามารถกดรับเงินได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถถอนได้เลยในวันนั้น ไม่ต้องรอให้รถครบจำนวน 1 เดือนอย่างเนี้ยนะครับ แล้วรถแต่ละคันก็กำไรก็จะเห็นเห็นเลยนะครับคนดูนะครับ คันหนึ่งกำไรได้หลายบาทมากนะครับสำหรับสายลงทุนสำหรับสายฟรีก็มีเหมือนกันครับ ก็กดสมัครครั้งแรกมันก็จะมีเงินให้เลย 75 บาท หรือว่ามีรถให้เลยนะครับจำนวน 1 คันนะครับ เป็นเวลา 3 วัน รับวันละ 25 บาท 3 วันก็ 75 บาทนะครับ แต่ว่ามันถอนไม่ได้ดิ มันจะถอนขั้นต่ำ15 บาทครับ ถึงจะถอนได้ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคนดู เจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่าน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ